ครั้งแรกเลยนะครับทุกคน มาดูครับ นี่ครับ มงคลนะครับ มงคลมวย ทำครั้งแรกนะครับ โอ้โห ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ ทำครั้งแรกก็ทำได้เลยนะครับ นี่ครับ ถักแบบกระดูกงู ลายสวยๆครับ ขาวแดงสวยๆ นี่ครับทุกคนครับ ดูจากใน YouTube ก็เลยลองมาทำดู ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครับ นี่ครับ ได้มงคลสวยๆเลย นี่ครับ ลองสวมดู โอ้โห สวยครับ มงคลมวยนะครับนี่ โอ้โห ทำครั้งแรกก็ทำได้เลย ใช้เชือกร่มนะครับ ลองถักๆดู นี่ครับ สวยงาม โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ มงคลมวย สวมแล้วก็เข้าท่าครับ นี่หางม้า ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับชม ขอบคุณครับ